ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของงาน Auto Salon ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาว่าทำไมงานนี้ถึงมีการแนะนำบูธ Yamaha เพียงแค่ค่ายเดียวเท่านั้น และบูธยี่ห้ออื่น Honda Suzuki Kawasaki รวมถึงค่าย Ducati บี เอ็ม ดับเบิลยู Triumph หายไปไหน สืบเนื่องจากว่างาน Auto Salon นั้นเป็นงานที่ถือว่าไม่ใหญ่โตมากนัก การเข้าร่วมงานมีเพียงแค่ Yamaha บูธเดียวเท่านั้น ส่วนบูธอื่นในงานครั้งนี้ เช่น Royal Enfield Benelli ก็เป็นเพียงบูธเล็กๆ ไม่ได้มีบูธใหญ่อย่าง Honda Suzuki หรือ Kawasaki ไปร่วมงานแม้แต่ค่ายเดียว เพราะฉะนั้นนะครับภาพที่ออกมาก็เลยมีเพียงบูธ Yamaha ที่โดดเด่นอยู่เพียงบูธเดียวเท่านั้นครับ หลายคนที่ไม่เข้าใจก็เลยนึกว่านะครับงานนี้เนี่ยนะครับทำไมถึงมีข่าวคราวออกมาน้อยมาก ต้องบอกเลยว่างาน Auto Salon นั้นเป็นงานที่จัดมาแล้ว หก ปี ปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายของ Auto Salon ก็เป็นได้ เหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้แต่ละค่ายไม่ไปร่วมงานของ Auto Salon ก็เป็นเพราะว่าในแต่ละปีขณะนี้มีงานต่างๆมากมาย และงาน Auto Salon นั้นเป็นงานที่เน้นโชว์รถแต่งรถแข่ง ดังนั้นนะครับแต่ละค่ายจึงไม่ได้มีการนำไปโชว์ และ ห้า ปีที่ผ่านมาของการจัดงาน ก็ไม่ได้มีการบอกให้แต่ละค่ายนั้น มีการเปิดให้จับจองสินค้าได้ เน้นการโชว์เพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลสำคัญทำให้แต่ละค่ายไม่ไปร่วมงาน เพราะว่าไม่สามารถเปิดให้จับจองสินค้าได้นั่นเอง อย่างไรก็ดีในงานปีนี้ได้ยินว่ามีการเปิดให้จองนะครับ เพราะว่าเป็นการทดลองดูว่าเปิดแล้วจะเป็นอย่างไร และเผื่อว่าแต่ละค่ายจะสนใจมาร่วมงาน แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครไปร่วมงานครับ พื้นที่ในการจัดงานก็เล็กลงเรื่อยๆนะครับขณะนี้ต้องถือว่าเป็นงานที่น่าจะไปได้ไม่ยาวไกลนัก แม้แต่งาน Big Motor Sale ในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะมาถึงก็ยังหืดจับครับ เพราะว่าแต่ละค่ายก็ไม่ค่อยมีใครอยากไปเท่าไหร่นะครับให้เพียงแค่ดีลเลอร์ไปเปิดงานเท่านั้น เรื่องราวของงาน Auto Salon ในปีหน้าจะมีหรือไม่ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ